สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับมาแบบบรรยากาศสบายสบายครับวิวนี้วิวทุ่งนาครับคล้ายๆบ้านสวนหลังไม่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม งบประมาณ 700,000 บาทเท่านั้นเองครับพื้นที่ประมาณ 62 ตารางเมตรคุ้มมากครับท่านผู้ชม 2 ห้องนอนนี่ครับระเบียงแบบนี้เลยครับนั่งเล่นนอนเล่นได้สบายครับตอนเช้าๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมระเบียงแบบนี้ จิบกาแฟหรือว่านั่งกินหมูกระทะได้ครับผม หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกครับผู้ชมประมาณ 700,000 ครับพื้นที่ 62 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมครับกว้างยาวเท่าไหร่โทนสียังไงมีอะไรยังไงบ้างครับ มาชมกันข้างในดีกว่าครับ บ้านหลังนี้ครับผู้ชม กว้าง 8.5 ครับลึก7เมตร75นะครับผมพื้นที่ 62 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมครับงบประมาณ 700,000 บาททำไมในหลายคนว่าทำไมเราบริษัทก็ถือว่าระดับกลางถึงระดับกลางๆแล้วกันครับทำไมทำบ้านเล็กเล็กจังเลยครับหลังเล็กๆยังมารับทำอีกเหรอแต่ว่าในคอนเซ็ปต์ของผมคือว่า ผมให้เหตุผลแบบนี้นะครับว่าคืออย่างพวกผมเองคือไม่ได้ใช่คนร่ำรวยอะไรนักหนานะครับเพราะว่าเราเองก็คือเกิดจากคนที่มีเงินน้อยครับเราเข้าใจเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ความใฝ่ฝันความอยากได้ของแต่ละคนมันมีเยอะหมดเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่า บางคนเขามีขีดจำกัดในเรื่องการเงินหรือว่าบางคนเอาแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับชีวิตแล้วก็อย่างเราก็เหมือนกันเลยก็ทำแบบนี้แล้วมีความสุขแล้วก็ทำกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาในโซนห้องรับแขกครับท่านผู้ชม 5 เมตรคูณ 3 เมตรครับผม นี่ครับ 5 เมตรคูณ 3 เมตร พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ครับสะดวกสบายมากเลยนะครับผม ครอบครัวขนาดเล็กอยู่ได้สบายๆครับชิลๆครับ ขยับต่อมาที่ห้องครัวกันเลยครับ ห้องครัวนี้ 3 เมตรคูณ 3 เมตรครับท่านผู้ชมครับไม่ได้เล็กนะครับเราให้เคาน์เตอร์ครัวประมาณ 4 เมตรนะครับตรงนี้ เราแถมอ่าง ล้างจานนี่ครับ2หลุมครับตรงนี้เราเจาะไว้ลูกค้าว่าอยากใส่เตาลูกค้าจะเอาเตามาใส่เราเจาะไว้ให้ครับผม นี่เรามีเคาน์เตอร์แบบนี้ให้สะดวกสบายครับตรงนี้ก็สามารถเดินออกไปทะลุหลังบ้านได้เลยนะครับผม นี่ครับทะลุหลังบ้านด้านหลังก็เป็นทุ่งนาครับวิวงามๆครับผู้ชมครับเดินออกมา ดูทุ่งนา ถ้าเกิดว่ามีกบมีปลาแล้วก็ตกเบ็ดกันตรงนี้ครับสะดวกสบายแล้วก็สนุกสนานครับ feel บ้านสวนสุดยอดมากครับ มาที่ห้องน้ำนี่ครับท่านผู้ชมครับห้องน้ำ เราก็ให้ห้องน้ำตั้งกว้างตั้ง2 เมตรนะครับผม ห้องน้ำกว้าง2 เมตรมีอ่างล้างหน้ามีชักโครกมี partition กั้นส่วนเปียกแห้งแยกให้เรียบร้อยครับด้านหลังชักโครกเราก็มีที่วางของให้อย่าง สุดหรูสุดสวยครับผม บ้านเล็กบ้านใหญ่แล้วก็ทำฟังก์ชันใกล้เคียงกันมากครับวัสดุอุปกรณ์เหมือนกันครับ ขยับมาที่ห้องนอนที่1ครับท่านผู้ชม โอ้ลมเย็นดีมากเลยครับผมห้องนอนนี้3เมตร50คูณ3ครับมันจะเล็กนะครับผมสีออกแบบนี้คือเป็นสีเบอร์คูนะครับเบอร์135-1ครับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้สีประมาณนี้ครับไปเลยครับช็อปเบอร์คูบอกเขาเลยว่าเบอร์135-1ครับสำหรับสีภายนอกครับเบอร์135-2แล้วก็ตัวเข้มสุดด้านล่างสีเทานั่นคือเบอร์135-4ครับท่านผู้ชมครับเป็นสีเบอร์คูทั้งหมดเลยนะครับผม กระเบื้องพวกนี้ครับพวกสีพวกนี้โครงเหล็กต่างๆครับเราซื้อมาจากโฮมวันศรีสะเกษครับผมท่านใดสนใจก็แวะช็อปโฮมวันได้เลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายครับอันนี้คือห้องนอนที่2ครับอยู่ด้านหน้าสุดของบ้านนะครับผม3เมตรคูณ3เมตร50เช่นกันครับท่านผู้ชม เรามีบัวกันเปื้อนให้เรียบร้อยครับพื้นถึงฝ้าก็อย่างสูงครับ เป็นฟังก์ชันของเราอยู่แล้วความสูงโล่งโปร่งสบายคือคอนเซปต์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ดูครับดู feel แบบน่าอยู่มากครับเพราะว่าล้อมรอบด้วยทุ่งนาครับท่านผู้ชม ความกว้างของตัวบ้านอย่างที่บอกครับ 8.5 คูณ 7.75 ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านไหนอยากสร้างบ้านหลังเท่านี้ งบอย่างที่บอกครับเราหลังนี้คือเราคิดที่ 700,000 นะท่านผู้ชมครับ ความกว้างของที่ดินผมมองว่าสักประมาณสัก 13 เมตรพอดีครับแล้วก็ความลึกก็นี่ครับสักอย่างน้อยๆสุดนะครับอย่างน้อยๆสุดจริงๆก็12 13 เมตรน่าจะพอดีครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ครับที่เขายาวนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการ หันหน้าออกข้างถนนด้านนี้ก็เลยปรับแบบปรับให้ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับงบประมาณของเขา ก็พอดีก็คือตั้งงบไว้พอดีครับท่านใดอยากสร้างบ้านครับแต่ว่าบ้านไม่ใหญ่นี่ผมบอกก่อนครับว่าเราสร้างได้ที่ศรีสะเกษนะเพราะว่าค่าโมบิไลซ์หรือว่าค่าขนส่งไหนจะคนงานหรือจะอุปกรณ์ต่างๆมันไกลครับเราอาจจะ ที่อื่นอาจจะไม่ได้สร้างมาถึงจังหวัดอื่นนะครับในศรีสะเกษบ้านเล็กขนาดนี้เราก็สร้างได้นะครับผมเพราะว่า คนงานเราอยู่แถวนี้คนงานเราไม่มีต่างด้าวครับท่านผู้ชมครับหรือว่าท่านใดสนใจอยากสร้างบ้านกับเราก็โทรหาผมได้ครับเบอร์ 063-789-9666 ครับผม 063-789-9666 63 ตัวท้ายครับผู้ชมเบอร์นี้สามารถไปเพิ่มเพื่อนใน LINE ID ได้เลยครับหรือว่าทักมาใน Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับต้องโลโก้แดงๆแบบนี้ครับโลโก้สีอื่นๆผิดนะครับผิดตัวอันนั้นตัวปลอมตัวจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงหลังมีคนเอาชื่อของผมไปแอบอ้างรับงานทางภาคอื่นๆทางอีสานตอนบนเยอะเลยครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะครับท่านผู้ชมถ้าไปต้องมีหน้าตาผมแบบนี้นี่ครับหน้าตาแบบหล่อๆแบบนี้ไปเลยตัวจริงต้องไปครับอย่างน้อยสุดก็ต้องมาทำสัญญาหรือวันปิดงานนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ไม่มีทางเพราะว่าคือผมไม่เคยให้ใครไปเปิดงานที่อื่นครับนอกจากผมนับเองเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมเห็นว่าคุ้มค่าไหมท่านผู้ชม 700,000 บาท กับบ้านขนาดนี้ลุกขนาดนี้นี่ครับที่นั่งแบบนี้เลยสองข้างนั่งคุยกันได้ตอนเช้าตอนเย็นสะดวกสบายจิบกาแฟ รับลมเย็นๆดูบรรยากาศท้องทุ่งนาแบบนี้นี่ครับทุ่งข้าวเสียงกบเสียงเขียดร้องนกงมตอนในค่ำกลางคืนนะครับตอนนี้ยังร้องอยู่เลยครับ บางช่วงบางตอนของคลิปอาจจะได้มีเสียงกบเสียงเขียดแทรกมาครับท่านผู้ชมเห็นว่าคุ้มหรือไม่ครับหรือว่าเป็นยังไงครับหรือว่าสนใจสร้างบ้านไหมพิมพ์มาบอกผมหน่อยครับว่าสนใจหรือว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงครับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผู้ชมมีบ้านหลังไหนยังไงมาดูกันครับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ